ท่านผู้ชมครับวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นพิธีกรที่วิ่งงานเยอะที่สุดเลยครับแต่ว่าเชื่อไหมครับว่าวันหนึ่งเปลี่ยนหลายทรงแต่สุขภาพผมของเขายังไม่เคยเสียเลยนะฮะวันนี้ต้อนรับแขกรับเชิญของเราเลยครับคุณมิ้นท์สรทันสวัสดีพี่มิ้นครับ
สวัสดีค่ะน้องฟุกครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมครับถามฟุกก่อนดีกว่าอยู่ในช่องนี้ทำผมวันละกี่ทรง
โอ้โห ฮะ โอ้โหทรงเดียว
ทรงเดียว
ทรงเดียวฮะ
ผมเสียไหมผมผู้ชาย
เสีย
บอกก่อนเลยว่าผมพวกเราอ่ะต้องต้องเจอความร้อนเนาะ
เสียพี่ ทุกวัน
ทุกวันขนาดผมผู้ชายนะคุณผู้ชมพูดเลยก็ต้องเจอการยีเหมือนกันการแบบว่ารีดด้วยความร้อนเหมือนกัน
เออ ใช่ สเปรย์อีกอะไรอีกโอ้
แล้วผมพี่มินรอดไหมก่อน
ไม่รอด
ไม่รอดแน่นอนคุณผู้ชม
ฮะ
เพราะว่าด้วยอาชีพเนาะก็ต้องหน้าเป๊ะผมเป๊ะเสื้อผ้าเป๊ะโดยเฉพาะทรงผมโดนทรมานมากที่สุด
ครับ
คือคุณผู้ชมสังเกตไหมผมมิ้นท์เป็นทำสีเป็นคนชอบทำสีผมตั้งแต่สมัยเรียน
เออ เออ
มันมีความรู้สึกว่าเราสวย
อ๋อ ครับ <laughs> เออ
ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ เจอการดัดการกัดการย้อมทำสียีผมมาตั้งแต่สมัยเรียนเข้าวงการถ้าวันหนึ่งวิ่งงาน
เออ ครับ
สามสี่ วันก็คือ สามสี่ ทรง
ใช่
แน่นอนอย่างที่บอกคุณผู้ชม ทั้งเจอความร้อนทั้งหนีบทั้งรีดทั้งยีแว็กสเปรย์เจล
ครับ
ผมเริ่มต้นผมเสียอย่างแรกคือหักก่อน
เออ
ผมมันจะหักผมมันจะเริ่มฉีกแตกปลายทีเนี้ยเปราะบางเลยบางทีเอามือสางๆปุ๊บร่วงติดมือเลยสังเกตได้เลยว่าผมร่วงหนักสุดๆ
เปราะบางเลยโอ้ โอ้โห
คือตรงท่อระบายน้ำอ่ะคุณผู้ชม
ฮะ โอ้ใช่
คือดึงออกมา
ดีที่สุดคือสังเกตตรงนั้นน่ะ
เป็นพวงเลยเป็นแม่ฟุกเออแล้วยิ่งผมผู้หญิงอย่างพี่คือแบบพังพิมาก
โอ้เป็นเป็นครับมีอยู่ช่วงหนึ่ง
และที่เสียสุดๆคุณผู้ชมขาตรงแสกกลางตรงเนี้ยค่ะ
เออ
คือมันบาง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 คือตรงเนี้ยมันเป็นช่องว่างจนแบบ
เออ เสียบุคลิกเลยอ่ะ
สองนิ้วปิดไม่มิดแล้วอ่ะฟุกแล้วตรงเนี้ยคือแบบเป็นช่องว่างแบบเย็นวาบเลย
โอ้ยตายแล้ว
คือทำทรงไหนขึ้นทรงไม่ได้แล้วเอ้าไม่ได้แล้วผมมันพังแล้ว
เออ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องหาผลิตภัณฑ์อะไรที่มาบำรุงเส้นผม
ครับ
ยอมรับใช้มาเยอะหลายยี่ห้อ
อืม
มันไม่ตอบโจทย์
อืม
สุดท้ายคุณผู้ชมอยากขอแนะนำเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆเลยสำหรับมิ้นเลยนะคะ
อืม ครับ
ก็คือผลิตภัณฑ์นะคะ ตัวนี้เป็นเซรั่มบำรุงเส้นผมชื่อว่า M Hair คุณผู้ชม ตัวนี้ดีมากๆ
อ๋อ
ตรงไหนเขาใช้สารสกัดเข้มข้นคุณผู้ชมค่ะ
ครับ อืม
บำรุงทั้งหนังศีรษะบำรุงทั้งเส้นผม
ฮะ ครับ
ตัวนี้นะเขาใช้สารสกัดที่นำเข้าจากต่างประเทศถึง สิบ ชนิดเลย
ครับ
เด่นๆเลยที่ทำให้เห็นผลกับตัวมิ้นเองคือชอบมากเลยก็คือตัวแรก Fuji Bunjiro Leaf Extract ซึ่งตัวนี้นะคะมีส่วนช่วยในการกระตุ้นให้ผมเนี่ยมันงอกขึ้นมาใหม่ได้
เออ ฮะ โอ้โหนี่ดี
อ่ะสารสกัดตัวต่อมานะคะก็คือถั่วลันเตาตัวนี้นะคะมีส่วนช่วยในการลดปัญหาผมร่วงและสารสกัดอีกหนึ่งตัวนะคะก็คือสารสกัดจากมะขามป้อม
ฮะ อืม อ้าวเหรอ ครับ อา
ตัวนี้เนี่ยมีส่วนช่วยบำรุงให้ผมของเราเนี่ยเงางามค่ะโอ้โหและวิธีการใช้ไม่ได้ยุ่งยากเลยฟุกเวลาเราจะใช้นะเราใช้เวลาไหนก็ได้
โอ้ดีเลย อืม ยังไงฮะ ครับ
ก่อนสระก็ได้หลังสระก็ได้ระหว่างวันก็ได้อันนี้ขึ้นทรงมาอันนี้ทรงที่สองของวันแล้วนะคุณผู้ชมขาฉีดเลยค่ะ
อา ครับ ครับผม ฉีด
เป็นไง
ง่ายแค่แค่นี้
ฉีดเลย
แล้วฉีดต้องฉีดวันละกี่ครั้ง
ฉีดวันละกี่ครั้งก็ได้เพราะอะไรรู้ไหมคะ
อ๋อฮะ
ความที่เราฉีดอย่างนี้ สมมติเราฉีดทั่วศีรษะ คุณผู้ชมก็ขยี้ทั่วศีรษะ
เออ
ถ้าอยากให้ผมแบบว่ามันมันมันเติบโตขึ้นทั่วศีรษะ
มันจะกระตุ้นด้วยเราต้องกระตุ้นด้วยอืม
ใช่แต่ถ้าสมมติสมมติตรงไหนคุณมีปัญหาตรงแสกกลางใช่ไหมคุณก็ฉีดไปที่แสกกลางแล้วก็ขยี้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 
ฮะ เออ
ตรงนี้ใช่ไหมที่พี่มิ้นมีปัญหาตอนแรกฉีดตรงนี้แล้วก็ขยี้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 แบบนี้
เออ อ๋อ
คือกลิ่นอะฟุกได้กลิ่นไหมครับ
กลิ่นหอม
กลิ่นหอมกลิ่นสะอาดสะอาดและคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวเหนียวเหนอะหนะนะคะตัวนี้ค่ะด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ
กลิ่นหอมกลิ่นหอม ใช่ท่านผู้ชม ครับ
นวัตกรรมของเขาเนี่ยอ่อนโยนกับหนังศีรษะไม่มีอาการแพ้ระคายเคือง
อืม อืม
ที่สำคัญคุณผู้ชมใช้ได้เวลาไหนก็ได้
อืม
และเวลาใช้ไปเรื่อยๆคุณผู้ชมให้สังเกตเส้นผมนะคะ
ฮะ
มันจะเหมือนกับเราไปทำทรีทเมนต์ราคาเป็นพันๆเลย
ดูผมสุขภาพดีเอ
ผมจะสุขภาพดีแล้วเป็นการทำทรีทเมนต์ที่ราคาถูกที่สุดที่เคยทำมาก่อน
อ เออเออพี่มิ้นพอเราใช้ M Hair เข้าไปเนี่ยผลลัพธ์เป็นไงบ้างฮะ
อือฮึ โหพี่ชอบมากเลยคือจะบอกคุณผู้ชมนะว่าถ้าสังเกตจากรูปตอนแรกอะไอ้สองนิ้วเนี่ยปิดไม่มิดใช่ไหมตรงเนี้ยตอนเนี้ยคุณผู้ชมค่ะคือจะบอกว่าไอ้ช่องว่างที่มันเป็นตรงแสกกลางหรือช่องว่างที่เป็นตรงเนี้ย
เออ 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 เออ
ตอนเนี้ยผมมันขึ้นแน่นขึ้นเต็มหมดเลยเนี่ยฟุกเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ยคือขึ้นแน่นไปหมดเลยแล้วสังเกตได้เลยว่าผมของมิ้นท์น่ะคุณผู้ชมคะมันแลดูแบบไม่ค่อยร่วงแล้วสังเกตจากท่อระบายน้ำได้เลยนะคะ
โอ้เต็ม ใช่ใช่คือดูดีเลย ครับ เออ ครับ
ว่ามันร่วงน้อยลงนะคะ
อืม
แลดูผมหนาผมดกผมดำแล้วสังเกตได้เลยนะคะว่าไรผม
ครับ
ไรผมคุณผู้ชมถ้ากล้องซูมทันซูมเลยค่ะเนี่ยค่ะ
อ๋อ เออเออๆๆ
ไรผมคุณผู้ชมดูมันขึ้นนะเนี่ยไรผมเนี่ยคุณผู้ชมดูเห็นไหมคะเนี่ยการใช้เป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยไรผมมันจะขึ้นแบบนี้เลย
เออๆใช่ๆๆ โอ้มันขึ้นเยอะมากนะเนี่ยเออ
เห็นไหมเห็นไหมคุณผู้ชมแล้วผมอะค่ะที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะเป็นผมที่สุขภาพดี
ฮะ ครับ
และผมเก่าอะมันจะเสียน้อยลงถูกไหมผมใหม่ก็สุขภาพดีผมเก่าเสียน้อยลง
อ๋อ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นผมที่มันเคยขาดเคยแตกปลายเคยเปราะเคยชี้ฟูเดี๋ยวนี้มันไม่เป็นเลยคือมันดีมากมันตอบโจทย์มากเลยอะ
เออ มันตอบโจทย์จริงๆ
ใช่
นะฮะแล้วสุขภาพผมของเราก็จะดีขึ้นด้วยไม่เป็นแบบไม้กวาดที่แบบทำสีโดนความร้อนโดนสเปรย์มาไม่เป็นแบบนั้นแต่สุขภาพผมคุณจะดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่มิ้นครับผมอยากจะให้ท่านผู้ชมที่ดูรายการของเราอยู่มีสุขภาพผมที่ดีแล้วก็ลดปัญหาในการที่หลุดร่วงนะครับขอโปรโมชั่นในรายการขอแบบพิเศษหน่อยได้ไหมฮะ
นะคะ อืม ค่ะ ค่ะ จัดได้เลยค่ะเพื่อคนที่รักเส้นผมคุณผู้ชมขาคุณผู้ชมเอาไปเลยค่ะ
จัดเลยฮะ
เซรั่มบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ
ฮะ
M Hair ตัวนี้ปกตินะคะ
ครับ
หนึ่ง ขวดราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท วันนี้พิเศษเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้
ลดให้ก่อนเลยนะแต่พิเศษกว่านั้นคือ
ฮะ
สามสิบ สายแรกวันนี้เราแถมเพิ่มให้อีก
ครับ
หนึ่ง ขวดไปเลย
แถมอีกหนึ่งขวดไปเลย
เป็น สอง ขวดนะคะ ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่คุณผู้ชมต้องกดให้ทันค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ add ไลน์มาก็ได้ค่ะ ที่ แอท ที เอส เอ็น แปดแปดและส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางจองสิทธิ์ก็ได้
ครับ
อยากจ่ายเงินเมื่อไหร่ก็บอกเราได้เลยที่สำคัญคุณผู้ชมคะใน
ครับ
หนึ่ง ขวดเนี่ยใช้ยาวๆไปเลย สาม เดือนนู่น
โอ้โห
อู้ใช้กันไป
โอ้นี่
สบายๆ
คุ้มมากเลยนะเนี่ยวันนี้
แล้ววันนี้พี่ให้ สอง ขวด
สองขวด
ใช้ไปเลยยาวๆ หก เดือนคุณผู้ชมคะ
ครึ่งปีจัดไปเลย
ครึ่งปีจัดไปเลย เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมรีบกดและโทรเข้ามาได้เลย เราจะให้นะคะเป็นเซรั่มบำรุงเส้นผม M Hair หนึ่ง ขวดปกติเนี่ยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท วันนี้ลดให้ก่อนเหลือ
ฮะ
หนึ่งพัน สองร้อยเก้าสิบ บาทเฉพาะ
ครับ
สามสิบ สายแรกแถมฟรีให้อีก หนึ่ง ขวดแบบนี้เป็น
ครับ
สอง ขวดจ่ายเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทกดได้เลยคุณผู้ชมค่ะศูนย์
ครับ
สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ add ไลน์มาได้ที่ แอท ที เอส เอ็น แปดแปด นะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางจองสิทธิ์ก็ได้อยากจ่ายเงินเมื่อไหร่บอกเรา ที่สำคัญคุณผู้ชมคะเนี่ยมินรู้สึกได้เลยว่า
เออ
นี่คือผลิตภัณฑ์ที่แบบบำรุงเส้นผมที่ราคาถูกมากๆแล้วคุ้มมากและเป็นสินค้าคุณภาพ
แล้วคุ้มจริงๆ คุ้มมากคุ้มมากฮะ ครับ
มากๆคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมรีบกดมาให้ทันนะคะ
อืม ครับ
สามสิบ สายแรกเพราะคุณผู้ชมจะได้ไปเลย สอง ขวดแบบนี้ค่ะในราคาเพียงแค่
ฮะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ add ไลน์มาได้เลยค่ะที่ แอท ที เอส เอ็น แปดแปด ส่งฟรีให้ด้วยเก็บเงินปลายทางก็ได้อีกด้วย
สามสิบ สายเท่านั้นท่านผู้ชมครับที่จะได้โปรโมชั่นสุดพิเศษแบบนี้เรื่องบุคลิกภาพเรื่องความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญอย่ารอให้มันสายเกินไปแล้วค่อยแก้ไขวันนี้ขอบคุณพี่บินมากเลยครับ
ขอบคุณครับ